สวัสดีครับพบกับผมนายเกมลินและทีมงาน Crazy Studio นะฮะ สุดยอดมวยปล้ำ TNA ครับผม คนแรกออกมาแล้วฮะ Rhino ครับ Rhino เรียกเขาว่าไอ้โง่ครับ Rhino ไอ้โง่ เขาเดินออกมาด้วยความมั่นใจพกพาความมั่นใจอย่างเต็มกระเป๋าแล้วก็อุปกรณ์เต็มถังขยะครับผม เอาวางขึ้นไปแล้วเฮ้ย มึงโหอะไรกันวะ กอ Rhino อีแรด อีแรดนี่กูแรดพอไหม เอาเลย ฮ่าฮ่า โชว์ power มาดูคนต่อไปนะครับ จะเป็นตัวเหวตัวหาย สำหรับคนที่สอง บีเอ็กซ์ไม่ใช่อาบี ตุ้มโอ้โหยิ่งกว่าเคน WWE มาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวฮะเป็นใครไม่รู้ว่าแต่หน้าตาอย่างกับลูซิเฟอร์เลย หน้าตามันออก มันเปาบุญจิ้นนะ พอเดินมาพกพาความมั่นใจมาอย่างเต็มกระเป๋าเหมือนกัน ชี้หน้าก่อนเลย เฮ้ยเจอลูกน้องกูเว้ยทุย โห เมื่อสาววันนั้นโหด่าเลยไอ้ซับ กูกลัว จะปิดหน้าปิดตา ยังก็แมนคาย ขึ้นมาขึ้นมา ไม่กลัวเว้ย โอ้ คนดูบอก ไม่โลไม่โลมีหิวไงวะ ถือถุงให้หน่อยนะครับโอ้โหสุภาพนะโอเค รู้กันเอาโซ่มาพาดไว้ตรงนี้ คนต่อไปครับ อาบูดาบีส่งเข้าประกวดทุย ซาบู นะฮะ มาจากสังกัดของ ECW เป็นชายผู้ที่ชอบความเจ็บปวดและชอบทำให้คนอื่นเจ็บปวด มาจากแดนทะเลทรายฮะแดนอาหรับ มาพร้อมเก้าอี้ชี้นกเขา เทพเจ้าค้อนสายฟ้าอยู่ข้างบนครับ นี่ฮะบอกว่าข้างบนนั้นมันนกจะขี้ใส่หัวมึงแล้ว โป๊ะตึงตึงโป๊ะคนต่อไปฮะ แลบอินนาวฮะส่งเข้าประกวด เจฟฮาร์ดี้ เนี่ยฮะเขาเพิ่งไปเปลี่ยนชื่อตอนอยู่ที่เมืองไทยว่าตายคาที่ นี่ฮะเป็นผู้ชายที่ มีเขาเรียกว่ามีศิลปะอยู่ในร่างกายฮะ อย่างเงี้ยฮะ แฟนๆคลั่งไคล้เขาฮะด้วยความเท่ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองไม่เหมือนใคร นะสำหรับเจฟฮาร์ดี้ เคยอยู่สังกัดของทางด้าน WWE ฮะ เอาละเริ่มมาได้ครับใส่ก่อนเลยใส่ก่อนได้เปรียบต่อยทุบหลังเจ๊บอกไอ้สัตว์ไอ้อยู่ที่บอกโอ้ยมึงรู้มึงเลยเหรอ เตาโอ้โหเก้าอี้ลอยข้ามหัวซาบูโอ้โหยังไว้อะซาบูเก่งมากครับต่อยมาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน reverse ครับเอาไม่ไปเหรอเอาเวียงข้ามเชือกเลยฮะโอ้โห Rhino อีแรด อุ้ยแล้วก็โอ้โห front flip ลงมาฮะ ตีทีบก่อนเลย เจ๊บอกมานี่เลยเอามาให้กูก็ดีแล้วมานี่ขอตั้งครับทำฐานปล่อยจรวดก่อนชูดป้าปั๊มเอาให้ครับโอ้โห อาบีทกลายเป็นบีทเอเซลไปแล้วตอนนี้ ตั้งฐานปล่อยจรวดอีกแล้วครับไอรอนแมนโอ้โห เรียบร้อยดีครับ ทางด้านของ Rhino ซาบูฮะ เอาไปอัดกับที่กั้นคนดูเป็นไงล่ะโชว์พลัง ใครจะเหนือว่ากูไม่มีอีกแล้วกูแรกสุดถอยไปพวกคนดูต่อยหน้าครับ ชกเข้าไปหนึ่งหมัดเอาแล้วกูปีนโอ้ยแสบไข่แสบดากหมดแล้ว เป็นง้อยล่อโชว์ความเป็นยอดชายครับซึ่งจริงๆไม่มีความเป็นชายเหลือต่อยชก ไม่ใช่ต่อยสิ เขาเรียกว่าชก แล้วมันต่างกันตรงไหนวะ อ๋อมวยปล้ำมาโชกได้ท่อนแขนโอเค เอาแล้วฝั่งนี้ โอ้โหชอบลงมาแบบว่า ท่ามกลางฝูงชนนะฮะ ให้คนดูคลั่งไคล้ในเหงื่อใครทุบ โอ้โหนี่ <laughs> ตาแตกเลยซาบูอะ ชาบูชิของเราอะ เอาละเจฟจะทำการ ทำอะไรครับ กระโดดทุบเข้าไปครับธรรมดานี่แหละไอ้ห่ากูนึกว่ามึงจะแบบ Swanton Bomb ลงมา โอ้โหคนดูว่าเฮฮากันใหญ่ครับซาบูหน้าแตกแล้ว <laughs> เอาไงครับโหบอกโอ้ยลูกตากู กลายเป็นในนี่ไปแล้ว กัปตันแจ็คสเปโร่ แต่กูจะสู้ไม่ถอยกระทืบหน่อยสิกระทืบหน่อยสิปาดเข้าไปเฮ้ยบอกว่าอย่าจับนมกูดิ อาบีนโหมลามกมาก18บวกเจ๊บอกทูบไม่ชอบเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพบุรุษแต่แตกนะเนี่ย เอาไปโขกแบบเสาเหล็ก เสาหน้าแตกไอ้นี่ก็แตกก็โอ้โห Rhino กระทืบซะทำหูตาแตกไอ้เหี้ยตาหูแตกอ้าวทุบอีก เอาถังขยะโอ้โหเทก่อนนะ หน่วยสนับสนุนการขายครับ เทกระจาด โอ้ทุบหลังทุบ แทนที่มึงจะหยิบมาได้แล้วมึงก็ตีเขาก็จบแล้ว อะไรมันจะเชื่องช้าขนาดเอาไป โขกที่กั้นเอ้ยไม่ใช่ turnbuckle เอาแล้วเสริมแรงกระโดดจะทำอะไรฮะโอ้สวิงออกมาเรียบร้อยโอ้โหหน้า <laughs> แล้วมึงลงไปทุบเขาแล้วมึงเจ็บเองเนี่ยต่อยหัวทุบกะโหลก เจ็บโอ้โห หมดแรง เดี๋ยวกูขอเวลานอกไม่มีเวลานอกอะไรก็มึงอ่ะ อันนี้เลย เอาละลังกาเกียวป้าบเนี่ยนะสูตรของเขาโอ้โห ยังไม่ยอมอีกอย่าเอาเลยเซโอ้เซมากูเตะเซมากูเทียทวีตออฟเอาโดนนะ จะทำอะไรครับ โอ้โห อะไรของมันวะมองท่าไม่ออก แต่ที่รู้เจ็บจุกคอ โอ้ไอ้นี่ก็เจ็บ ซาบูบอกเอ้ยขอฉวยโอกาสกดไม่ได้ครับได้แค่สอง Rhino ขึ้นมาแล้วบอกอะไรใครจะกดกันเหรออย่าเพิ่งมากดขอทีก่อน ซาบูใช่ไหมต่อยหน้า มาเจฟเตรียมตัว ฟาดครับโอ้โห ซาบูจะเอาด้วยใช่ไหม อาบีทครับหรือบีทเอ็กเซลครับชาบูชิมะ โดนทีบ <laughs> เจฟทีบ ตั้งฐานให้พอดีโอ้โห โดนไซด์อ้าวซาบูครับทำไงทรยศเพื่อนโอ้โหเจ๊บอกไอ้เหี้ย โอ้บุญมีแต่กรรมบังทำคุณบูชาโทษอีกแล้ว มึงก็เล็กด็อกกูใส่กูอีกหนึ่งทีโอ้ โห ฆ่ากูดีกว่าไอ้ชาบูชิมึงทรยศโดนด้วยใช่ไหมเจฟ อาบีใช่ไหม โดนไม้เคนโดกูเนี่ยแหละ กูเก่งสุดแล้วกูยืนได้อยู่คนเดียวภูมิใจมาก ทำคนอ่อนแอกว่าทำคนไม่มีทางสู้ มานี่อาบิสมึงตัวใหญ่ใช่ไหม มานี่เลยเอาไปโขก turnbuckle ตีตีตีด้วยไม้เคนโดโอ้โหโอ้โหเสือรอหน่อย <laughs> บ้าโอ้โห เอาละเต็มช้านะ มันจะ spear หรือไงวะ ชาร์จทำอะไรโอ้โห chokeslam ครับโดยอาบิส chokeslam อัดกับเก้าอี้เหล็กโอ้ย หนึ่งสอง ยังไม่ยอมโอ้โหอาบิสบอกโอ้โหพาราหน่อยไหม ปวดหัวเลยอ่ะ โอ้ยนากูหมดแรงอ่ะ ไอ้นี่หาอะไรมาอีก จะจัดโต๊ะจีนหรือไง โอ้โห ใครอยู่มั่ง โอ้นอนสิ้นสภาพนักศึกษาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ เหมือนคนโดนลมรักโอ้เจ็บ เจ็บหลัดคอ มึงมารัดเขาแค่นี้เลยนะ โง่มากเอาใครไอ้เป่าบุญจินมาทำไม เอาแล้วฮะนี่แหละฮะสิ่งที่เจมาดีเขาถนัดที่สุดนะฮะ คือการไต่บันไดฮะเป็นชายที่ชอบการไต่บันไดเอามากระทุ้งโดนต่อย ไอ้ฝั่งนี้ทำอะไรเอาเข็มขัดฟาด ซาบู รู้กระบุกระบิกระบะโอ้ โห โอ้โหอย่ากระทุ้งจุก ไฮไฟอะไรอ่ะ เลิกเล่นกันแล้วเขาเล่น Facebook เจ๊บอกกูพักก่อน5 นาทีกูพักก่อนอย่าทำอย่างนั้นมึงจะตั้งโต๊ะจีนเหรอเอ้ย อ่ะ ตับกับม้า ก็ยังตั้งโต๊ะจีนเหมือนเดิม อ๋ออันเดียวมันไม่พอมันต้องเอาสอง ไม่ได้อะเดี๋ยวคนไม่พอเรามากี่คนสี่คนไอ้นี่ก็ตั้งอยู่ฝั่งนี้ครับบอกเฮ้ยผิดคิวแล้วกูตั้งแล้วต่อยหน้ามัน กูจะมาบอกเฉยๆว่าไอ้นั่นมันตั้งโต๊ะไปแล้วเอาเก้าอี้ฟาดทำอาหารไม่อร่อยใช่ไหม วันนี้เลยบอกแล้วว่าอย่าไปรายการเชฟกระทะเหล็ก ไม่ได้เรื่อง นอนนอนนอนรอดูนี่ การทำต้มยำต้องแบบนี้ ไอ้ฝั่งนี้ก็นะฮะ จะทำซุปไก่สกัด เตรียมตัวก็ใส่คนอลงไปแบบนี้ป๊าบ โอ้ ขี้หักใบแล้วมั้งนั่นน่ะ โอ้ดูหน้าฟินมาก <laughs> Rhino โอ้โหหน้าแรดมาก นี่มาทำอะไรครับพ่อครัวปีน <laughs> เชฟฮาร์ดี้ฮะเชฟฮาร์ดี้ไม่ใช่เจฟนะฮะเชฟฮาร์ดี้นะฮะตอนนี้เอาแล้วฮะเตรียมเชือดไก่ฮะ เชือดไก่ให้ลิงดู น้อยไม่ทำไมลูกปลา ไม่เอา ฉันชอบกินไอ้นั่น อย่าทำเชฟคนนี้อย่า ซุปไก่สกัดแบบ และตกลงมาเป็นโกโก้ครัน เข้ากันได้ไงวะ โอ้ยสะใจมากสะใจมากทุกคนเป็นไงบ้างวะโอ้โหใจได้ค่ะโอ้โหสุดยอดแล้ว มันทำอะไร ป้าไปโอ้โหภาพช้า โอ้โหโอ้ my god โอ้ยนี่ยังนั่งคอมมันอยู่เลย ลัดคอสะทือบอล กูได้เปรียบกูกำลังได้เปรียบมึงกำลังเสียเปรียบ เอามา ตั้งเก้าอี้อีกแล้ว ลบด้วยไมเคนโดโอ้โห โอ้ยจูบตรงนี้กรรมการฟ้องกรรมการแบบเฮ้ยคุณทำแบบนั้นไม่ได้นะ เอาทำอะไรเอาเก้าอี้มาทำอะไร โว้ยเอาไปคึมไว้เลยฮะมันต้องทำอะไรที่ หวาดเสียวแน่ เสริมแรง ป้าบโดน reverse โอ้ยกรรมของมึงครับ Rhino ซาบูครับลากมา เสริมแรง แล้วก็กระโดดลังกาหลังป้าบ splash เขาให้ โอ้ดูหน้าฟินอีกแล้ว Rhino ทำไมมึงคนที่ฟินอย่างเงี้ย ยังโอ้โหเกือบแล้วไอ้ฝั่งนี้บอกไม่ได้กูคานเป็นกูเงินท้อง โอ้ยบีเอ็กเซลของเราอะ ชาบูชิกระโดด ทิ้งบอมลงมาหน้าฟินอีกแล้วอะไรเนาะ จะฟินไปไหนเนี่ย ยังไม่จบอีก โอ้ หาดีแม่งหายไปไหนแล้ววะ มึงจะมาฆ่าโอ้โห คานเป็นไส้เดือนเลย เอาแล้วฮะไอตัวเงินตัวทองมาแล้ว บีเอ็กเซล มาตั้งโต๊ะก่อน โอ้ย โต๊ะจีนะกูออกคนเดียวไอ้ละไอเชฟชาบูชิรออยู่อะ ดูหน้าแตก ตีเอาคว้างใส่เลยไม่ตี เอาแล้วจะเสริมแรงครับตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธ อึ้มไม่ได้ อุ้มไม่ได้แล้วทำไงต่อ เอาไป <laughs> ทิ้งดื้อๆเลย มึงเล่นเพลงอาจารย์นี้กูว่า ฟินสภาพนักศึกษามาเลย โอ้ดูหน้าฟินอยู่ยิ่งไหว Rhino อ๋อเมาเมาเมาโอ้ ขอของ โอ้ยพลังมาแล้วโอ้โหโดน spear เรียบร้อยครับ <laughs> ขอพับเลย โอ้
Just smashed and broke
โห โดนกอมหนึ่งทีโอ้ยโดนเบิร์ดกะโหลกเคกะโหลก เอามานี่ เวียงอัด turnbuckle ทุบ ทุบหน้าอกทุบหน้าทุบหน้าอก โอ้ยปวดหลังเป็นเคสขันยอกโดน uppercut เอาไงต่อครับขึ้นเชือกครับขึ้นเชือกก็เสร็จเราทุบ ทุบทุบเหมือนคนไม่มีแรงอะเจฟ เชฟฮาร์ดี้ฮะโดนต่อย เอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ อย่าบอกนะจะใส่ super piledriver ครับ ป้าบเรียบร้อยโอ้โหขอเคสขันยอก กดเลยครับดื้อๆแล้ว1 2โดนชาบูชิเอาชนะเฉยครับ3ไปแล้วครับ โอ้โห Rhino เป็นไฟ กดเจฟฮาร์ดี้ครับ ชนะไปเลยครับ Rhino โอ้โหชาบูชิมาไม่ทัน โอ้ โห เหนื่อยเว้ย หมดแล้ว อยู่หน้าโคตรฟินเลย คนดูโอ้ย กูจะให้เจฟชนะไอเสื้อแดงบอก มึงทำอย่างนั้นได้ยังไง อ๋อ ชาบูชิบอกมึงนิดเดียวเอง เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะฮะถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปให้ใหม่นะสำหรับมวยปล้ำ TNA หรืออาจจะเป็นของสังกัดอื่นนะก็ต้องคอยติดตามกันในเกม Rin King Channel นะครับ สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีทุกคนครับ เอื้อ Super Piledriver อารมณ์ยังค้างอยู่เลย
And there you see it. Rhino gets the pin and Rhino wins. Monster.